โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ครั้งนี้เราก็จะอยู่กับซีรีส์ Gundam Seed ครั้งนี้จะไม่ใช่ Mobile Suit แต่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ นั่นก็คือตัวของ Sky Grasper และ Cosmograsper เคยมีคนขอให้ทำพวกเครื่องบินรบแล้วก็ยานแม่ด้วยสักพักเดี๋ยว Archangel คงมาแง่ๆเลย แล้วเราค่อยไปว่ากันทีหลังก็แล้วกัน มาเริ่มจากตัวของ Sky Grasper ก่อน เราจะได้เห็นมันในตัวเนื้อเรื่องหลักของ Gundam Seed ภาคแรกใช่ไหมครับ โดยมันนั้นจะเป็นเครื่องบินสนับสนุนที่มีหน้าที่ในการช่วยเหลือสไตร์ในการต่อสู้ Sky Grasper ถูกสร้างขึ้นมาภายใต้โปรเจกต์สนับสนุนสไตร์กันดั้มที่มีความสามารถในการเปลี่ยน Strike Pack โดยตัวของมันจะถูกสร้างมาจากคนละบริษัทกับที่สร้างกันดั้มนะครับ พวกที่สร้างกันดั้มมันคือมอนเกโลเต้ ส่วนที่สร้าง Sky Grasper คือบริษัท พี เอ็ม พี หรือว่า Propulsion and Machinery Progress เป็นบริษัททางการทหารที่รับหน้าที่ในการผลิตเครื่องบินรบในกองทัพโลกอยู่แล้ว โดยเครื่องที่เห็นกันมากที่สุดก็คือ Spearhead หลังจากที่พัฒนา Spearhead เสร็จแล้วก็มาสร้าง Sky Grasper เครื่อง Unit หนึ่งศูนย์หนึ่ง จะถูกขนขึ้นยาน Archangel ในเนื้อเรื่องหลัก Gundam Seed ของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปี เจ็ดสิบเอ็ด จุดเด่นของ Sky Grasper จะมีอยู่ทั้งหมด สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือตัวเครื่องจะมีการใช้งานอาวุธ beam ซึ่งเครื่องรุ่นก่อนไม่มี อย่างที่ สอง มันสามารถใช้งาน Strike Pack ได้ทุกชิ้น ในการต่อสู้ตัวของมันจะสามารถส่งอุปกรณ์ Strike Pack ให้กับ Strike Gundam ระหว่างต่อสู้ได้ อารมณ์ก็จะเหมือนกับตัวของ Impulse ที่สามารถเปลี่ยน silhouette ระหว่างการสู้รบได้นั่นเองนอกเหนือจากที่มันจะสามารถส่งอุปกรณ์ให้กับสไตร์กันดั้มได้แล้ว ตัวของมันยังสามารถที่จะใช้อุปกรณ์พวกนั้นเองได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องส่งให้กับสไตร์อย่างเช่นถ้ามันติดปืน launcher อยู่ มันก็สามารถที่จะใช้ปืน launcher ในการยิงได้ อาวุธพื้นฐานของตัวเครื่องที่ไม่นับเป็นอุปกรณ์ Strike Pack จะมีจำนวนทั้งหมด สี่ อันด้วยกัน อันแรกคือ Machine Gun เป็นปืนกลติดตั้งอยู่ที่หัวเครื่อง อาวุธที่ สอง คือ Medium Caliber Cannon ปืนกระสุนติดอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องจำนวนทั้งหมด สอง กระบอกด้วยกัน อาวุธที่ สาม Beam Cannon อาวุธ beam เพียงชิ้นเดียวของตัวเครื่องที่มีการติดตั้งไว้ที่ส่วนด้านบน อาวุธที่ สี่ Anti Ship Missile จะถูกเก็บไว้ที่ Weapon Bay ซึ่งเป็นช่องเก็บอาวุธด้านใต้ของตัวเครื่อง Sky Grasper เป็นเครื่องบินที่สามารถใช้งานได้บนโลกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ตามชื่อของมันเลยเป็นเครื่องบินที่เอาไว้บินบนท้องฟ้า เครื่องนี้จึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติการบนอวกาศได้ ทางกองทัพจึงต้องสร้างเครื่องสำหรับการใช้งานบนอวกาศขึ้นมาจะมีชื่อว่า Cosmograsper แต่ว่า Cosmograsper จะไม่ถูกสร้างขึ้นมาจากบริษัท พี เอ็ม พี อย่างเดียวเท่านั้น มันเป็นโปรเจกต์ร่วมที่ได้มีการนำบริษัทต่างๆ มาช่วยกันในการพัฒนา ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องนั้นมีการพูดถึงทั้งหมด สี่ บริษัทด้วยกัน โดยจะเป็นบริษัทใหญ่ทั้ง สี่ แต่จะมีบริษัทย่อยอีกมากมาย บริษัทแรกก็คือ พี เอ็ม พี บริษัทที่สอง Morgenlate Aerotech บริษัทที่สาม Advanced Space Dynamics และบริษัทที่สี่ Fujiyama บริษัทพวกนี้ได้ร่วมมือกันในการพัฒนา Cosmograsper ขึ้นมา ซึ่งถ้าเอาตามหลักพื้นฐานแล้วมันก็แค่ทำ Sky Grasper ให้กลายเป็นเครื่องสำหรับใช้งานในอวกาศนี่หว่า ถ้าเอาพื้นฐานแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถ้าว่าทางกองทัพเนี่ยกลับเห็นว่าเราน่าจะมีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ใช้งานในอวกาศแทนเครื่องโมเบียส เนื่องจากว่าเครื่องโมเบียสเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะสามารถขับได้ครับ เลยมีการวางแผนที่จะสร้าง Cosmograsper ขึ้นมา ให้เป็นเครื่องรุ่นผลิตจำนวนมากสำหรับใช้ในการต่อสู้บนอวกาศ แล้วไหนๆก็สร้างแล้วเอาสเปคให้มันสูงๆไปเลย เครื่องนี้จึงมีสเปคที่ค่อนข้างสูงกว่าตัว Sky Grasper ดั้งเดิม โดยหลักพื้นฐานแล้วก็จะเหมือนกันครับ ก็คือจะมีอาวุธทุกอย่างเหมือนกัน แล้วสามารถที่จะติดตั้ง Strike Pack ได้เหมือนกัน เราก็มาพูดถึงจุดที่มีการอัปเกรดเลยดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือตัวของห้องนักบินครับ ตัวของห้องนักบินเนี่ยมันจะต้องมีกระจกนิรภัยที่ใช้ในการป้องกันใช่ไหมครับ มันจะเหมือนกับตัว Sky Grasper ส่วนเครื่องนี้จะไม่มีการนำกระจกนิรภัยมาใช้งาน แต่จะเป็นการนำโลหะที่ใช้ในการสร้าง Mobile Suit นั่นแหละ ปิดทับตัวห้องนักบินเอาไว้เลย โดยพื้นฐานแล้วตัวของนักบินจะไม่สามารถมองเห็นภายนอกได้เลยครับ เพราะมันไม่ใช่กระจกแล้วนั่นเอง ที่มีการเปลี่ยนจุดนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกเนาะ ที่ว่าในตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยจะมี Sky Grasper ลำหนึ่งที่ไปโดนโล่ของใครก็ไม่รู้เข้า โดนกระจกพอดีเป๊ะตายห่าไปเลยซะอย่างนั้น เปลี่ยนแม่งเลย แล้วจากการที่มันไม่ใช่กระจกแต่เป็นโลหะในการปิดทับเอาไว้ทำให้ไม่สามารถมองเห็นข้างนอกได้ แล้วตัวนักบินมันจะมองเห็นได้ยังไง มีการใช้งานคาเมล่าแบบเดียวกับตัว Mobile Suit หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตัวของเครื่องนี้มันจะมีการใช้งานระบบ Virtual Reality ในการสร้างภาพเสมือนขึ้นมาในการขับ Mobile Suit ทำให้ตัวของนักบินสามารถที่จะมองเห็นข้างนอกได้ แต่ว่าเป็นภาพ Virtual เท่านั้น อารมณ์จะเหมือนกับ Macross Frontier เครื่อง วี เอฟ ยี่สิบเจ็ด Lucifer นั่นเองแล้วจากการที่มันใช้งานระบบ Virtual ตัวนี้ทำให้เซ็นเซอร์และเรดาร์ของมันจะถูกผสานเข้ากับระบบ Virtual เลย จะไม่เหมือนกับเครื่องธรรมดาที่จะมีการแจ้งเตือนตำแหน่งศัตรูอยู่ที่หน้าจอเล็กๆเพียงอย่างเดียว อย่างว่าลูซิเฟอร์ของ Macross Frontier ห้องนักบินมันดูล้ำกว่า Mobile Suit ธรรมดากับกันดั้มหลายๆตัวเอามากๆเลย ต่อไปอย่างที่สองเลยครับที่มีการปรับปรุงนั่นก็คือส่วนปีกของตัวเครื่องนั่นเอง ตัวปีกของ Sky Grasper ดั้งเดิมมันก็เป็นเพียงแค่ปีกธรรมดาครับ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งตัวระบายความร้อนเอาไว้ที่ปีกทั้งสองข้าง แล้วก็สามารถที่จะกระจายความร้อนออกไปจากด้านข้างได้ ในจุดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันเกิดความร้อนสูงเลยต้องมีการสร้างตัวกระจายความร้อนออกไปนะครับ แต่ว่ามันมีหน้าที่ในการรบกวนระบบล็อกเป้าของฝั่งศัตรูครับ Mobile Suit ใน Gundam Seed เนี่ยการล็อกเป้าจะเป็นระบบอัตโนมัติ โดยจะเป็นการล็อกเป้าจากความร้อนอินฟราเรดซึ่งตัวของเครื่องนี้เนี่ยมันจะทำการกระจายความร้อนออกจากทางด้านข้างทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถที่จะล็อกตัวเครื่องมันตรงๆได้ครับ มันจะไปล็อกความร้อนที่ด้านข้างแทนทำให้ยิงไม่โดน แล้วนอกเหนือจากจะทำให้ระบบล็อกเป้าฝั่งตรงข้ามไม่สามารถที่จะล็อกเป้าได้โดยง่ายแล้วระบบค้นหาเซ็นเซอร์เรดาร์ก็ทำงานรวนด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะบางทีแล้วเนี่ยมันกระจายออกไปในตัวของเรดาร์อาจจะมองเห็นว่ามีอยู่สามเครื่อง หรือเห็นจุดความร้อนสลับกันไปมา ต่อไปอย่างที่สาม Weapon Bay หรือว่าช่องเก็บอาวุธภายใต้ของตัวเครื่อง ซึ่ง Sky Grasper จะเป็นการเก็บ missile เอาไว้ ส่วนช่อง Weapon Bay ของตัวนี้สามารถนำอุปกรณ์อื่นมาติดตั้งได้ อย่างเช่นจะเอา missile มาติด จะเอาปืนกล Gatling มาติด จะเอาปืนใหญ่มาติด railgun มาติด สามารถเลือกที่จะติดตั้งได้อย่างอิสระเลย แล้วช่องติดอาวุธ Weapon Bay มันมีอยู่ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ เราสามารถที่จะเลือกติดได้อย่างอิสระของทั้ง สอง ช่อง ทำให้ความสามารถในการรบของเครื่องนี้นั้นมันจะหลากหลายกว่าตัวของ Sky Grasper ต่อไปอย่างสุดท้ายพลังงานของตัวเครื่อง เครื่องนี้จะไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าเหมือนกับพวก Mobile Suit นะครับ แต่ว่าจะเป็นการใช้งานพลังงานแก๊สนั่นเองครับ จะเป็นการใช้งานแก๊สอุณหภูมิต่ำทำให้ตัวเครื่องไม่มีความร้อนสูง มันเลยสามารถใช้มุกกระจายความร้อนออกจากทางด้านข้างได้ โดยที่ฝั่งศัตรูจะเล็งไปที่ความร้อนด้านข้างแทนความร้อนของตัวเครื่องเอง เพราะความร้อนที่เกิดขึ้นจากตัวระบายความร้อนนั้นจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่า ในขณะที่ตัวเครื่องนั้นอุณหภูมิมันต่ำจนไม่สามารถที่จะล็อกเป้าได้โดยง่าย ไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับ อย่างที่เราบอกไปว่าเดิมทีเครื่องนี้จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคอยสนับสนุน Strike ในตอนที่ต่อสู้บนอวกาศ แต่สเปคของมันค่อนข้างสูงเกินกว่าจะให้เป็นเพียงแค่เครื่องสนับสนุน Strike อย่างเดียวเท่านั้น เครื่องนี้จึงมีการวางแผนที่จะให้มาแทนโมเบียสซีโร่เลยเกิดเป็นแผนการที่จะสร้างมันเป็น mass product ขึ้นมา แต่ถ้าว่ากองทัพโลกในตอนนั้นเองก็มีแผนการที่จะสร้าง Strike mass product อย่าง Dagger ขึ้นมาด้วย ก็เลยมีการยกเลิกการพัฒนาเครื่องนี้เป็น mass product อย่างเป็นทางการ เครื่องนี้จึงถูกสร้างขึ้นมาไม่กี่เครื่องเท่านั้น แล้วงบประมาณทั้งหมดก็ไปลงกับตัว Dagger ครับ ก็คือเขาเห็น Mobile Suit ดีกว่าเครื่องบินนั่นเอง เราก็เลยไม่ได้เห็นเครื่องนี้ในตัวของเนื้อเรื่อง ไปต่อกันอีกนิดนึงครับ นั่นก็คือ Sky Grasper รุ่น Mass Product ครับ ถึงแม้ว่า Cosmograsper จะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็น Mass Product ก็จริงนะ แต่ว่าตัว Sky Grasper เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาเป็น Mass Product อยู่นะครับ โดย Mass Product Sky Grasper จะมีเครื่องเป็นสีเทาดำ แล้วมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุน Dagger ที่เป็นรุ่น Mass Product อยู่แล้ว เพราะว่าตัวของ Dagger เนี่ยมันมีความสามารถในการติดตั้ง Strike Pack อยู่แล้วใช่ไหมนั่นก็คือตัวของ Strike Dagger และตัวของ Dagger L ที่สามารถติดตั้ง Strike Pack ได้ ตัวเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเอาไว้สนับสนุนพวกนั้นนั่นเองครับ สเปคของรุ่น Mass Product มันก็เทียบเท่ากับ Sky Grasper ปกตินะครับ มันแตกต่างกันเพียงแค่สีเท่านั้น ก็นะ เครื่องที่ดีดสเปคสูงคงมีแค่ Cosmograsper เท่านั้นแหละ ในปัจจุบันของตัวเนื้อเรื่องถึงแม้ว่าจะมีการใช้งาน Mobile Suit กันเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเครื่องอย่าง Sky Grasper ก็ยังมีการใช้งานอยู่จนถึงเนื้อเรื่องปัจจุบันนะครับ หรือว่าปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วมีโอกาสที่เราจะไปเจอกันในตัวของ The Movie Freedom ในปี เจ็ดสิบห้า ด้วย โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。